สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมมาเดินตลาดเช้านะครับชื่อว่าตลาดสุเทพนะ เดี๋ยวเดินไปดูกันว่ามีอะไรแต่ที่เนี่ยจะมีพวกของฝากนะซึ่งราคาแบบไม่แพงมากนะเป็นแบบเหมือนชาวบ้านขายนะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนอาหารแบบแบบซื้อฝากซื้อกลับกลับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยฮะ โหยาวไปถึงนู่นเลยตลาดสุเทพหรือ ตลาดต้นพยอมนะครับ ยาวเลยนะยาวไปตรงนู้นเลยนะครับ อ๋อตลาดเขาจะไม่ได้ลึกนะครับ แค่ประมาณสักสองล็อกเองเดี๋ยวผมเดินข้างนอกแล้วกันนะครับ มีพวกไส้อั่วด้วย แบบซื้อกลับกรุงเทพได้นะ อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินดูก่อน อ๋อของก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับประมาณนี้ ครับ อ๋อมีอันนี้ด้วยขนมอันนี้นะข้าวตังใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ ข้าวซอยขนมข้าวซอย <laughs> พูดผิด อ๋อตรงนี้ก็เริ่มเป็นขนม อ่าผลไม้แล้วนะครับ เดินรอบนอกก่อนนะเดี๋ยวผมเดินรอบอ่าบนข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะออกถนนเหมือนวงแหวนซุปเปอร์ไฮเวย์อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ มีเนื้อ มีสตรอเบอรี่ด้วย ผลไม้ โอเคตรงนี้ถึงสุดมุมแล้วนะครับแต่ผมเดินเข้าแล้วกันไปดูในตลาดให้ดูนะครับขนมนี้น่ารักดีนะ มีข้าวแกงด้วยโอ้โหโอ้โห ดูแคบหมู เราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อยยังไงเนาะ อืมขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับขอขออนุญาตครับ อืมอ๋อตรงนี้เดินไปไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณครับ คือบอกเหมือนชิมได้อะเนาะแต่ชิมนี่ก็คือเหมือนตัดสินใจซื้อไปไปแล้วอะครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องซื้ออะเนาะเอออุ้ยตายแล้วขายเหมือนกันหมดเลย ผมอยากได้ <laughs> อยากได้ถุงแบบจิ๋วๆเองอะ เราก็ไม่รู้เจ้าไหนอร่อยนะ
ค่ะดูก่อนได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้โห น้ำลายสอเลยอ่ะ <laughs> ผมคงไม่เหมาะกับอ่าหยิบซื้ออย่างเงี้ยไปทำกินนะครับ เพราะว่าผมแบบ backpack อะแบกของเยอะ ถ้ากินก็คงแบบว่า เอ่อทานที่ร้านแล้วก็นั่งทานเลยเงี้ยฮะ นี่มีชาพวก อะไรเจียวกูหลงเจียวกูหลงอะไรสักอย่าง
ชิมได้เลยค่ะ
อันนี้
ทำได้ค่ะ
ครับครับ
ถ้าหมูเซลชิมได้ค่ะอยากได้ราคา มาไม่มันมีนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ อืมชิมได้ โอ้เพื่อนๆมาซื้อของฝากซื้อที่นี่ได้เลยนะไม่ต้องไปเบียดเสียดที่กาดหลวงนะครับ สุดแล้วสุดแล้ว ก็มันจะมีแค่สองสองล็อกประมาณนี้เองนะไม่ได้ลึกมากนะครับผม ตัดสินใจไม่ยาก มีขนมผลไม้อบแห้งนะครับ อ๋อถุงละร้อยเหรอ โอเคก็อาจจะไม่ได้เดินเดินในซอยแบบนี้นะครับแต่เดินรอบเป็นแบบวงกลมนะครับ ก็สินค้าก็ใกล้เคียงกันเนาะผมไม่ไม่รู้ว่า ร้านไหนแบบว่ามีชื่อเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ สินค้าก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะฮะเกือบทุกร้าน โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ